ได้พี่เขามีสองตัว
ก็เลทแต่กันหมดสองตัว
ไงแกนะแค่ได้มาสี่ตัวเลยพี่วันนี้ไม่โดนโดนที่จะสเปนรัวเลย
เย่ว่ะ
ใครสั่ง
ไปแกล็อกเด็กสักสองครั้ง
มือถือสีสเปรย์มึงลงไปตัว มึงลงไปอีกละ
ขอบคุณที่เลี้ยงครับ
ไอ้เสร็จ
ขอบคุณที่เลี้ยง
จากนั้นในตอนนี้เธอการลงสอง
ที่จะเลี้ยง
มันจะยกสปริตเวลสองไอ้นี่เวลสาม
เออห้าเฮ้ยก็มือเทพเลยว่ะไอ้สัตว์
เก็บสองไป
เก็บสี่ไอ้เก็บห้า
โอ้โห
ใครจะซื้อสภาพโคตรอย่างนี้
นี่มือดีพี่บอกพี่มือดียังเปลี่ยนห้าถ้ามือไม่ดีเปลี่ยนไหนวะ
ไม่จั่วแบบหยิบมาห้าใบครบเลยไง มือเหนียว
5 ลบ 2มันคือมันไล่ในฐานะไม่ถึง5ป่ะ
ไม่ขอเราห้าสอง
ไดโนมาสเตอร์
หน้าตาย
แค่ผมแค่เดี๋ยวแค่แกว่าอะไรวะ
ไม่ไปลังเทินจะฝากเข้าเป็นกูวางไปเลยมา อ่ะวางได้แต่จะเกิดขอช้าเกิด วางได้ตามปกติ
การ
บ้านกันเหมือนกัน
ร้านหนังสือ
ขายแต่ใน C1 พี่ ขายแต่ใน C1 ไดโนวัตเตอร์
ไดโนมาสเตอร์ขายซีเอ็น
ขายแล้วครับ
ไม่ตีอ่ะ
นี่มันยังผลิตมันออกมาอยู่เนี่ย
กลับมาแล้ว
ยูเอ้เขากลับมาเล่นกันแล้วนะเราเห็นอยู่อ่ะเล่นกันหลายคนอยู่
การ์ดมันถูกเว้ยแหละ
เฮ้ยการ์ดคาแรคเตอร์อัญญา300เลยนะ
โดมาเตอร์เนี่ยนะ
12ใบ5 dam active บวก dam ตาม
อะไร
5 dam
การ์ตูน
จน
การ์ตูนมันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้ว แต่ว่ามันมีคนเก็บมันเป็นไวฟูไง
อ๋อ เก็บไว้อยู่
ไม่รู้กูที่กูพูดนี่คือเมื่อ4 ปีที่แล้ว
หายเลยทำลาย
อุ้ยอ๋อเก้าอี้มัน
สองครั้งสาม
ตัวหนึ่ง
ใบเทคแกนสองครั้งทั้งหมด
ได้
เทคมา
ทิ้งหนึ่งใบ
สมองเฮียเลย
เอาบอดไม่แตกเหรอห้ามตีห้ามบล็อกเหรอยิงเหรอไอ้เหี้ยสัตว์ไปเหี้ย
แค่หาเจอเนี่ยมึงแค่รอโซบาโซบา
ต้องเก็บ
ต้องตีอะไรในชีวิตอะ
ใช่ ต้องเกรดเท่ากว่าหรือต่ำกว่า
เหตุผลเพราะว่ากูไม่ต้องตีก็ได้
เทคมาจบได้เลย
เทคเมื่อกี้ไม่มีก็ตีเลยตีหมดเลย
ต้องเก็บเท่ากันต่ำกว่า
ไม่ชุบ
ไม่แตก
อันนี้ทิ้งอะไรก็ได้ในสามใบนั้น
ถ้ามีสเปนน่าจะเป็นไงคือ
เดี๋ยวเรา
แล้วก็
ในเวลา
มาจบได้ไปหนึ่ง
เอาจริงมากกว่า
โอ้
ดูบอกไม่มี
เฮียอะไรก็ไม่รู้ หลาย
อยากได้เฮียไม่ได้อยากได้เยอะขนาดนี้ครับ
13
รีเวอร์สคอลินส่งสอง
บอร์ด ผ่าน
ส่งสองลง หยิบไปครับหยิบไป
ขอมากกว่า5,000นะ
มือมันก็ไม่ให้ดีเท่าไหร่แต่กูก็อยากเล่น แต่มันก็เล่นยาก
ไม่โดนด้วย
เหี้ยมือกูบิดจัด
ไอ้เหี้ยกูทิ้งยากไอ้ทีนี้
เริ่มต้นขึ้น
แม่งมันก็อยากเล่นไอ้ที่นี่ก็อยากเล่นนี่ก็อยากเล่น
เขาเรามี7ขึ้น
กินด็อกเตอร์
บวก5 เจ็บ
ด็อกเตอร์ลงหลุม
ทิ้งกระจกให้กันเลย
บวก5 เจ็บ
เหี้ยเล่นยาก
ด็อกเตอร์เทคบอกว่า
เทคนี่
เมื่อลงจิ้ม
บอกว่ามันได้เนี่ยอัญเชิญแล้ว4ครั้งขึ้น
ที่ไม่ใช่ด็อกเตอร์บวกพันแล้วก็
อีกฝ่ายห้ามใช้การในมือนอกมือ
ตัวหนึ่ง
ยูเว้นเลขคู่
หมายความว่าถ้ามัน
คนนี้คนนี้เลขที่คนนี้เลขคู่
ก็จวดหนึ่งแล้วก็มูมันออก
ตี5 เจ็บ
บูทได้บูทนะ
กันเอง
ไม่ใช่ ตีแหวน8,000นี่เลย
รับ เข้าเลย
ดอทิกเกอร์
ที่บ้านเรา มาช้าจัง
มาพี่ก็เข้าอยู่ดี ตัด ไอ้เหี้ยมือทิ้งยากไอ้กู
การมึงทำเนี่ยเรียกเกมมึงจะไม่มีของใช้
สองครับกินโทเค็นใบหนึ่งโทเค็นสองใบ
จริงๆเอาแต่แค่วันก็ได้ แทงต่อแค่สามารถพอเทมภาควีไปใช้ได้
เปิดคีย์ให้ดูเลยไหมล่ะ
แต่ผมพูดเฉยๆผมรู้อยู่แล้ว แต่มันสวยกว่าพักแต่มันสวยกว่าพักไอเนี้ยพักดีอะโทเค็นพักเก่า
โมอเดอร์ชื่อต่างในดุ
คือไม่ใช่น้ำแดงกับไอ้นั่น
อืม
แดงเด็ดที่ปากเป็นน้ำแดงหมดนะ
เดี๋ยวเขาแค่แปะคอนแทคเฉยๆการ์ดฟรีในมือไปหนึ่งเป็นไม่ตายแต่มันคือถ้าเป็นตัวถ้าเป็นไป
ชื่อ
เพราะมันจริงมันแดง
สิบแบน
ได้เนี่ยไม่ติด
วันหนึ่งที่กระดูกขึ้นมือ
เข้าเลย
บอก
แต่ว่าใส่สุดได้เลย
ฮิวไม่ได้ พลังแวน
เอาเลยน้องน้องชนะได้น้องได้
จะมีภาพปิด
16,000ผ่าน
ขอแล้วพี่คิดแล้ว
โอเค
แล้วมันก็ทิ้งยากเหมือนเดิมไปเฮ้ย ไอ้นี่ก็อยากได้ไอ้เฮียนั่นก็อยากได้ไอ้สัตว์มีแต่ตัวอยากได้อยากได้
อ่ะน้องมาปลดช่องนะ
ทีนี้ก็แล้ว
ไม่น่าขอเลย
เออมาเปิดตู้มาเลยกูแทงให้ที่กู
รอ
อ๋อมันตอนเกมอัปเดตมันให้ช่องช่องนี้หนึ่งใช่ไหม
ไอ้ทิ้งงูหลังไว้
ไอ้น็อตยังไม่
โอ้ชิต
สอง
ก็มาพี่
ชนะคิววะมัน
โอ้สองหน้าทิ้ง
ไปแล้วตอนนี้
ชนะเพื่อนชนะฟิวชนะฟิวมันจะได้ข้างล่าง
เออเดี๋ยวนี้ถอดถอดไม่เสียไปไม่กี่ชั่วโมงแล้วบอก
ที่ฝ่ายศักดิ์ศรี
เขาบอกความเจริญตอนนั้นมันต้องรอ4 ชั่วโมงเขาด่าจะโลกบ้านโลกแตก
จั่วสอง
จั่วเกิน
สอง
มึงจั่วไป
จั่วสองจั่วสอง
อย่าเพิ่ง
ไอ้ขี้วัวมึงรู้เหมือนกันอ่ะ
สองใบ
บุ๊ทไปหนึ่งอ้าวของแค่กูไปไหนวะอุ้ย
ใส่ในเปเปอร์ด้วยเหรอ
อยู่ไหน
ในใส่ด้วยเหรอ
นี่ไอ้ใช่ไอ้พวกมึงเก็บหมดไอ้เหี้ย
แล้วถอยนี่ออกนะ
โอ้สายแยกไป
ไม่ใช่เมื่อเห็นเขาลงสองไข่แล้วสามารถจะ
อะไรไปเบอร์มึงทิ้งไม่หมดเลย
28
แปด
เดี๋ยว
เข้าเลย
คือบอกเล่นพลาด
ดอทิกเกอร์
เขาก็เหมือนกัน
พลังนี่
มีคนเล่นสองการมันคิดว่าทิ้งออเดอร์หมดแล้ว
อันนี้ไปบนสุด
หมดแล้ว
ฮะ
อันนี้ไปบนสุดไงเมื่อกี้ไง
ไม่มากกว่า5,000
ที่แวนตอนนี้
มีออเดอร์เยอะเหรอบนมือ
บอดบอด
ลากสามเอ้ยลากข้อสาม
คือพลังอย่างละข้างไปแล้วโอเคงั้นก็นี่20,000
20,000บิดออเดอร์โซนหนึ่งจุดหนึ่งแล้วก็บวก5,000ตามออเดอร์ในดอกทุกหนึ่งใบสามใบบวก15,000 20,000 10,000 25,000เท่าไหร่
20,000
แฟนบอกว่าทำลาย
อันนี้30,000แหวน
ทำลายสำเร็จเหลือที่เป็นหนึ่งใบที่มีกับบ้านหลัง
ได้เวอร์กูตาย
ตัดปั๊บเลย
ได้เวอร์ตัดได้เวอร์
ไม่ฮิวให้กูหน่อยเหรออ่ะผ่านใช่ไหมสแตนดอร์ครับ
กระดูกโดด
18,000
ทำได้แค่นั้นแล้ว
จริงครับไลท์
มันจะมีโทเค็นแบบอีกแบบหนึ่งหัวเดียว
มีของอาชา
อาร์ตอีกอาร์ตหนึ่งอะนะ
เป็นส้มของภาควี
ต้องมันบวก5,000
ในช่วงเล่น
แล้วพักดีจะมีโทเค็นอีกแบบหนึ่งไหมหรือไม่มีแล้ว
ไม่รู้
เผาปีเผาหลง
อ่ะเราด้วยบัต
ก็อีกคนหนึ่งว่าเมื่อ
จุดหนึ่ง
ต้องท็อป
ในทีนี้และเราเข้าใจ
ไว้บน
จากการโจมตี
เทคโล
ก็มีหนึ่งใบต่อหนึ่งเ
ใคร
หนึ่งใบต่อหนึ่ง
บอกเลยตัดมือ
เทคแวนกินสาม
ของปีกพระอุโลม
อ่า
ไม่ใช่วันที่สองไม่วันที่สอง
กูตาย มึงได้อย่างนั้นมึงตาย
แต่ครับมีคนเหลี่ยม
เวลาจะลงปะ
ไม่ใช่วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สอง
ทีเดียว
โดน
บายออเดอร์ครับโทเค็นสองใบ
ทีเดียว
ผมไม่เหลี่ยมผมไม่ได้ก็
อี
ตายแล้วทีเดียว ไหนจั่วเกิน
เท่าไหร่
ตัวพี่เกมในเรื่องพี่เกมเป็นจันด้วยพี่เกมเป็นอะไรกันแน่วะ
บวก5 ดาว 6 ดาว
บัตหนึ่ง โทเค็นสองใบ
ปุ๊บอ่ะ
น่าจะจริงๆนะ
ใช้แฟลช มันจากมือ
แต่เซอร์มีเครื่อง
เอาจริงๆบ้านกูอยู่
แล้วก็ เซเป็นใคร
เมื่อกี้มึงหยิบ
ไอ้ฮิวเป็นที่
ตอนบาท
กล้วยกล้วย
แกเรือจะ
อะไร
ลงบ้าน
ใช่
ไม่ปวดดีกว่า
20แปด20,000
ได้ขอใช้
30,000
มาได้ขอใช้
ทีเดียว ที่หกไป
ผมนะผม
13 23โซ่หนึ่งสแตน1 2 3 4 5 6มีออเดอร์ต่างกันชื่อต่างกันใบบวกสัก2 เอ๊ะ15,000
ที่อะไรไม่คิดเลย
ไปเลยพี่
23
เป็นแค่นี้ก็ได้
ไม่แข่งหรอจบแล้ว
ตายไอ้เหี้ย
ฟอนต์หน้าหมื่นบอร์ด
ลงนี่
เช็คกากจังวะหมื่น20,000 30,000ตีวัน
ข้างนี้จะเป็น
หมื่นบวก15,000 25,000 35,000
35,000ที่สอง
30,000
จะรีตอนมัน
ขอ10,000
คอไม่ครบ
30,000ตีวัน
ซึ่งใคร
ที่เดียว
คือถ้าเราใช้เอฟเฟกต์
จบเทิร์นครับ
เขา
48
ทีอ่ะ
บริแกนนับ มีเกณฑ์นับ
จะอยู่ใน
ได้ไม่ถึงนะ
แล้วยิงแรง แต่ถ้าหากว่าฟูเบิร์ตมันกระสุนมันมีน้อยโดโรทีคือจะยิงฟูเบิร์ตไม่หมดภายใน6วิมันจะหาย
เป็นแต่ว่า
ก็คือเราเลยจัดมาอยู่
ถ้าเปิดได้เป็นเข่า
เพื่อนรู้ว่าโซนไหนเล่น
ฮิวไปใบเดียว
แล้วโดโรทีมันเป็นช็อตกันแล้วต้องอยู่ตรงกลาง
ไอ้มอสไม่ได้สอนร้อยคลิปโซน่า
จะดรอปนะ
มันมีดอกไม้แดงในมือแต่กูว่าไอ้มอสไม่ใส่แล้ว
อยู่ตอนนี้
30,000
33
65,000
25
ของเราตัวนี้คือเราไม่
ได้แค่นี้ให้มันไม่ได้
53,000
ได้แค่นี้
ตีแวน
ก็คือเราขัดเล่นสายตาอยู่แล้ว
เรื่องเราเอามือเหนือคิด
คัดปีเบิร์ดเป็นลิมิตถ้าเป็นตัวธรรมดาตัวเอาตัวเดียวพอ
43
ถ้าตัวเดียวตัวธรรมดาตัวดาวเดียวพอ
ใช่ไหม
ดาวแต่นี่มันตัวลิมิตไงก็เลยลงทุนให้มันหน่อย
โอ้โหมังกรทั้งตัว
ชิวสูง
นี่คือบอกเขา
20,000 35,000แวน
เขาแล้วก็บอกคอหนึ่งไปให้เลยนะ
เท่าไหร่
ที่ก็น้องไม่ทัน
ตัวใหม่ทั้งคู่ตัวใหม่ทั้งคู่35,000 35,000บวก25,000 60,000
ก็นี่คือยังทำไม่สุดนะถ้าทำสุดเพชร200%นายหมด
ได้
บอกคำเดียวหมด
ไม่หิว
ก็มีอยู่ในกล่อง
ลงมาก็อะไรต่อ
มันไม่ออก
ตีไก่
เรารู้เลยว่าถ้ากรณีนี้ทำไปเสียเพชรเพราะอะไรมันคือมันจะ